สวัสดีค่ะ แล้วก็สวัสดีพี่พงษ์ด้วยนะคะ วันนี้ค่ะทางโชว์รูมฟอร์ด อาร์ เอ สาขาราชพฤกษ์พระราม ห้า ค่ะ มีโอกาสส่งมอบรถให้กับลูกค้าอีกหนึ่งท่านค่ะ ขออนุญาตสัมภาษณ์พี่พงษ์ค่ะ รู้สึกยังไงบ้างคะออกรถกับทางพี่พี่เอิญ
ครับรู้สึกประทับใจมากครับในการ บริการทุกอย่างทุกด้าน ดีมากเยี่ยม
แล้วไฟแนนซ์เป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อเร็วมากครับไม่ถึงวันก็อนุมัติแล้ว
ไม่ถึงวัน
ใช่ครับ
อ๋อแล้วก็ ขออนุญาตสอบถามพี่พงษ์ค่ะ พี่พงษ์ประกอบอาชีพอะไรคะ
ครับประกอบบริษัทในเครือของสื่อสารครับ
อ๋อ
ครับ
ก็ก็คือเป็นพนักงานบริษัทอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
การยื่นไฟแนนซ์ก็วันเดียวรู้ผลเลย
ใช่ครับ
แล้วตัวรถเป็นยังไงบ้างคะ
อ้อสวยมากประทับใจมากระบบทุกอย่างดีเยี่ยม
ทำไมต้องเป็นฟอร์ดคะ
เออ ก็ดูใน YouTube ต่างๆแล้วพิจารณาหลายๆรุ่นผมว่า Ford นี่ล้ำที่สุดแล้ว แล้วเรื่องของ body เรื่องของรูปลักษณ์ต่างๆก็ดู สวยดูแข็งแรง ก็เลยก็เลยเลือก Ford ครับ
บรรยากาศการต้อนรับภายในโชว์รูมของเราเป็นยังไงบ้างคะ
อบอุ่นมากครับรู้สึกเหมือนอยู่ที่บ้านเลย
ค่ะต้องขอขอบคุณพี่พงษ์ด้วยนะคะเป็นอีกหนึ่งเสียงค่ะจากลูกค้าค่ะที่ไว้วางใจค่ะออกรถกับทางโชว์รูมฟอร์ด
ครับขอบพระคุณครับ
อาร์ เอ สาขาราชพฤกษ์พระรามห้าค่ะยังไงก็ต้องขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะคะ